เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้น้องโมนานะครับเป็นผู้เข้าชิงนะครับเป็นผู้เข้าชิงนะครับว่ารอบนี้จะไหวไม่ไหว เราไปดูกันเลย <laughs> ก่อนอื่นนะครับเราต้อง skip ก่อนนะครับ vote to skip นะครับ เดี๋ยววันนี้น้องโมนานะครับจะพาเราเล่นเกม Spider นะครับ Spider นะครับ เด็กๆอย่าอ่านผิดนะครับอ่านว่า Spider นะครับไม่ใช่ Speeder นะครับ อ่านขำๆได้นะครับ Spider แต่จริงแล้วคือแมงมุมคือ
ไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่แล้ว
Spider นะครับ ว้าว
ไม่รู้แบตเตอรี่ แบตหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอเคนะครับน้องโมนาน้ำลายไหลเลยนะครับได้เล่นนะครับอี
ถามแล้วถามแล้ว
ลุงบ๊อบกำลังสงสัยนะครับว่านี่คือเสียงอะไร เดี๋ยวลุงบ๊อบจะเป็นคนเดินไปดูเอง เธอนั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูเอง โอ้ลุงระวังตัวนะครับ โอ้วิ่งไปหนีไป ตายแล้ว โอ้ลุงเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ยังมี ไปกันเลยนะครับ โอ้น้องโมนาคันหัวนะครับขยับขยับเป็นเหาหรือเปล่าจ๊ะ แบตเตอรี่เหลืออีกครับ 5% นะครับ จะไหวหรือเปล่า ไปเลยครับน้องโมนาไปก่อนแล้วครับ ไปหน้าบ้านก่อนเลยครับไปหน้าบ้านนะครับ น้องโมนากำลังไปที่ไหนครับตอนนี้ ชึบ เปิดประตูครับทุกบานเลยครับ มาหากุญแจส้มนะครับไม่หยิบนะครับ Orange key หยิบกุญแจเขียวนะครับ Green key นะครับ Green key นะครับ Green key ไม่ใช่
แมงมุมมาแล้ว
Green tea นะ Green key ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเข้าไปในประตูแล้วครับ โอเคครับน้องโมนาครับไม่ลดละนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้เรามีเวลาอีก8 นาที 50 วินาทีนะครับ น้องโมนาจะไหวไหมครับน้องโมนาขยับมาอีกครับเข้ากล้องหน่อยครับ ขยับเข้าไปข้างในอีกครับ โอเคนะครับน้องโมนาถอยมาอีกครับ โอเคครับ
เว้ยมั่วหมดแล้ว
ตอนนี้ mission ไหนเสร็จแล้วบ้างครับน้องโมนาครับ
ฮะ ยังไม่มีตรงไหนเสร็จ
ไม่มีเลยนะครับ สู้ๆครับ ว้าย เรียบร้อยแล้วครับน้องโมนาครับโดนแมงมุมขย้ำไปแล้วครับ ตกใจหมดเลยโอ้ยแมงมุมขย้ำไปแล้ว ลาไปก่อนนะครับวันนี้น้องโมนาทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ
ไปเล่นตัวนู้นจะไปเล่นตัวนู้นจะไปเล่นตัวนู้น
ไปเลย
มั่วลงนะเล่นนะ โอ้ยังมุมวางใจ